ปลาการพวกหอยพวกปลาหมึกทะเลเงี้ย
เออคือว่าคนหยอดแป้ง
<laughs>
เวลาหยอดก็พยายามหยอดให้ครบหน้าไงครับ <laughs>
เราลงให้มันครบได้ทุกหน้าเวลาเราจะได้รวมกันได้
จะได้เราจะได้ไม่เสียเวลา เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เขาจะชอบหน้ารวม น่าทานมาก
มาลง
อ๋อไม่เป็นไรครับ
พี่ออดี้ว่าเอาล้นๆไว้นะ ให้มันใหญ่ๆนะ
<laughs>
พ่อค้าคนนี้ย้านแต่ลูกค้าบ่อิ่ม
เอาแป้งมานี่ทีนี้เอาไข่มาสิ
มันใช้งามเนาะ
ให้มันล้นๆจังหน่อยแล้วว่ะ
แต่ก็ไม่เห็นกัน
มันยังเบิ่งเป็นใหญ่ๆถูกต้องพี่
ขายหยังก็อย่าหนูล่ะโอ๊ยเถียงกันตลอด
มันจะได้เบิ่งเป็นใหญ่ๆ
ย้านแต่รวยพ่อค้าก็ได้
เดี๋ยวครั้งนี้เราก็จัดเต็มอย่างว่าเนาะเราเรียกลูกค้าก่อนเนาะพี่เนาะ ถ้ามันเป็นห้องเขาก็อยากกินอันใหญ่ๆ อันนี้เอาออกก็ได้นะเอาไข่อันนี้จะเทเลยก็ได้แต่ว่างั้นก็เอาสะกิดเขาออกหน่อยก็ดี
อืม
หมดแล้วยังตอนนั้นต่อได้อีกไหม
ร้อย
ไข่ห้อง